รอยรักแต่ปางหลัง ประพันธ์โดย เพชรลดาเฟื่องอักษร บทที่สิบเอ็ด บทที่สิบสอง ท่านนายพลมองหน้าลูกชาย พงษ์พิสุทธิ์อายุมากขึ้น เขามีความคิดที่ไม่เหมือนเมื่อก่อน รวมทั้งการพูดจาของเขาที่กว่าจะออกมาแต่ละคำนั้น เหมือนผ่านการกลั่นกรองมาแล้วจากความคิดของเขา หน้าที่การงานของพงษ์พิสุทธิ์ก้าวหน้า แต่เรื่องการครองชีวิตของเขากับพิมวดี ทำอย่างไรก็ให้ดีเหมือนหน้าที่การงานไม่ได้ นับวันสถานการณ์ก็จะยิ่งแย่ลงทุกขณะ ตาพงษ์ ผมไม่มีอะไรจะพูดหรอกครับคุณพ่อในเรื่องนี้ พงษ์พิสุทธิ์ทำท่าเหมือนเหนื่อยกับชีวิต ใช่ ในวันนี้ของเขา เขาเหนื่อยกับมันนัก เขาครองชีวิตคู่กับพิมวดีมาสิบกว่าปี ได้รู้เช่นเห็นไส้กันจนหมดสิ้น พิมวดีไม่มีอะไรดีงามซ่อนเร้นอยู่ในกาย ในความเป็นตัวของหล่อนเลย คำพูดหล่อนก้าวร้าว ทั้งกิริยาก็เช่นกัน พิมวดีไม่เคารพในความเป็นสามี รวมทั้งญาติของเขาหลายคนก็เช่นกัน หล่อนมองข้ามหัวไปอย่างหน้าตาเฉย มันไม่มีความสุข จะอยู่ด้วยกันไปทำไมตาพง หย่าไปเสียก็คงจะดีขึ้นนะพ่อว่า ดูเหมือนท่านนายพลจะมีความอดทนเรื่องนี้ต่ำกว่าลูกชาย ท่านมองดูแล้วว่า ในวันนี้ของพงษ์พิสุทธิ์ไม่มีความสุข ท่านมองมานานแล้ว เห็นควรว่าน่าจะยุติดีกว่าดันทุรัง หนทางการเมืองของพ่อก็ไปได้ดีแล้วนี่ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอะไรกันอีกแล้ว พงษ์พิสุทธิ์มองหน้าบิดานิดนึง แววตาเขาครุ่นคิด เขาจะทำตามที่ท่านว่ามาไม่ได้หรอก เท่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ เขาก็มองหน้าตาใครไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่หรอก จริงอยู่ แม้ว่าเขาจะไม่ได้เดินบนถนนสายการเมืองเหมือนบิดา แต่หน้าที่ของเขาก็เกี่ยวพันกันในบางส่วน เพื่อนฝูงต่างก็รู้ว่า บิดาของเขาก้าวจากตรงส่วนไหนของการเป็นนักการเมืองผู้ยิ่งยงเวลานี้ เพื่อนเคยกระเซ้าเขาว่า เขาได้ดีเพราะพ่อตารวย อะไรทำนองนี้แหละ และคำว่าได้ดีนั่นก็รวมไปถึงบิดาของเขาด้วย ฐานพ่อตาแรง ตัวเลยสบายไป อะไรทำนองนี้ และที่แน่ๆ เขาเองก็รู้แก่ใจมาพร้อมๆกับคนที่ได้ชื่อว่าเป็นภรรยาเขานั่นแหละ พิมวดีมักพูดเสมอว่า ไม่มีพ่อหล่อน พ่อเขาก็ไม่มีทางก้าวมาจนถึงขั้นนี้ และมันก็เหมือนคมมีดที่ตอกย้ำจิตใจเขามาตลอดเวลา หรือแกคิดว่าอย่างไรตาพง มีอะไรก็เปิดปากกับพ่อบ้างสิ มันน่าเกลียดเกินไปครับ เรื่องหย่า เขามองหน้าบิดาอีก แววตาแห้งโหย ทำไม น่าเกลียดยังไง ก็คนไม่รักกัน ไม่เข้าใจกันนี่นา อยู่ไปก็เหมือนตกนรกทั้งสองคนนั่นแหละ ใครจะว่าน่าเกลียดก็ช่างมันเถอะ พ่อว่า พิมพ์เขาไม่ยอมง่ายๆหรอกครับ เรื่องหย่านี่นะ เขาเคยพูดเสมอว่า หากเขาไม่ได้ผม ก็อย่าหวังว่าใครจะได้ผมเลยในชาตินี้ เสียงของพงพิสุทธิ์ขมขื่น แววตาเขาแห้งผาก มันร้ายนะยายพิมพ์ ผู้เกิดก่อนถอนใจอย่างเหน็ดเหนื่อย ชีวิตของท่านที่ผ่านมา ไม่เคยที่จะยุ่งยากในเรื่องใด เท่าเรื่องของพิมวดีกับลูกชายเลย มันผ่านมาแล้ว ไม่ผ่านไปเลย มันจะติดอยู่อย่างนี้จนวันตายของลูกชายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ภาวินเขาเคยรักพิมพ์มาก่อน จนวันนี้ภาวินยังไม่แต่งงาน เขาพูดถึงเพื่อน ภาวินยังไม่ได้แต่งงานจริงๆ ใช้ชีวิตโสดอย่างฟุ่มเฟือย รูปหล่อ แม้ว่าแม่จะไม่รวย แต่คารมของภาวินยังแน่เสมอ เขารับรู้ว่า พิมวดียังคบหาภาวินอยู่ แต่ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่าหล่อนคบภาวินอย่างเพื่อน หรืออาจจะมากกว่านั้น เขาก็เฉยๆ ในบางครั้งที่นึกคิดว่าหล่อนไปเที่ยวกับภาวิน ไปดูหนังฟังเพลง มารดาเคยถามเขาว่า แกไม่หึงเมียบ้างหรือตาพง มันกลับดึกกลับดื่นทุกครั้งที่ไปกับนายภาวินอะไรนั่น ไม่หรอกครับ แกไม่รู้สึกอะไรเลยสักนิดเหรอตาพง มารดาได้ฟังคำตอบก็สงสัย และถามย้ำ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซึ่งเขาก็ตอบมารดาได้เพียงแต่ว่า ครับ ไม่รู้สึกจริงๆ กลับสบายใจซะด้วยซ้ำ ในเวลาที่เขาไม่อยู่บ้าน อยากให้เขาไปไหนๆ โดยไม่มีการกลับได้ยิ่งดี ผมเบื่อเขามากครับ เวรกรรมจริงๆ มารดาได้แต่ถอนใจยาว มันเป็นความรู้สึกเช่นนั้นจริงๆ พงพิสุทธิ์ไม่หึงภรรยาเลย พิมวดีไปไหนมาไหนกับใคร เขาไม่เคยสงสัยหรือสอบถาม เขาไม่รู้เลยว่า นั่นทำให้พิมวดีน้อยใจ และแค้นใจมากเพียงไหน ปล่อยผมเถอะครับคุณพ่อ ปล่อยไปอย่างนี้แหละ เรื่อยๆเรียงๆ ผมมีความสุขดีที่ได้ทำงาน แม้บางครั้งจะเซ็งอยู่บ้าง เพราะระบบข้าราชการ มันก็ธรรมดาซะแล้ว แต่ผมก็มีความสุข ที่ได้ไปบ้านคุณปา ที่นั่นยังมีทุกอย่างของเขา ท่านนายพลมองหน้าของลูกชาย เมื่อพงพิสุทธิ์พูดถึงอดีตคนรักที่ตายไป แววตาเศร้าเขามีแววของความสุข ที่บ้านเวลานี้ทุกอย่างที่เป็นสัญลักษณ์ของปาริกา พิมวดีเผาทำลายจนหมดสิ้น ไม่เหลือกระทั่งภาพถ่ายสักใบหนึ่ง แต่พงพิสุทธิ์ไม่สิ้นหนทาง เขาไปที่บ้านคุณหญิง มารดาของปาริกายังเก็บทุกอย่างของลูกสาวเอาไว้ และท่านก็พอใจที่พงพิสุทธิ์ยังรักลูกสาวของท่านไม่เสื่อมคลาย อาทิตย์ละสองสามครั้ง ที่เขาไปหากไม่ติดงานอะไร พงพิสุทธิ์เป็นต้องไปหาคุณหญิงสายทิพย์ ไปที่ห้องนอนของอดีตคนรัก พอความคิดถึงค่อยลดหายไปบ้าง เขาก็จะกลับ ในยามทุกข์เพราะงาน หรือเพราะพิมวดี พงพิสุทธิ์ก็ยังไปที่นั่น ไปจนเปรียบเสมือนเขาเป็นสมาชิกคนหนึ่งของบ้านนั้นไปแล้ว พ่ออยากชวนแกไปต่างจังหวัด ไปกับพ่อไหม จะได้หายเซ็ง ท่านนายพลนึกถึงเด็กผู้หญิงคนนั้น คนที่เหมือนปาริการาวกับกำเนิดจากพิมพ์เดียวกัน โยธกา อะไรหรอครับคุณพ่อ ลูกชายมองหน้าบิดา ท่านกล่าวอะไรออกมาลอยๆ หลังจากที่ออกปากชวนเขาไปต่างจังหวัด นี่ตาพง พ่อมีเรื่องจะบอก ออกปากไปอีกหน่อยนึง ท่านนายพลก็คิดว่าจะบอกดีหรือเปล่า อะไรหรอครับคุณพ่อ พ่อไป เอ่อ ไปพบเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะ ที่สุดท่านก็คิดจะบอกแก่ลูกชายในเรื่องนี้ด้วย เห็นว่าไม่เห็นเสียหายอะไรเลย พิมวดีหรือจะมารับรู้ในเรื่องนี้ด้วย หากท่านบอกแต่กับพงพิสุทธิ์เท่านั้น สาวหรอครับ ลูกชายหัวเราะออกมา จะมาแนะนำให้ผมได้รู้จัก ไม่เอาละครับ ผมรักใครไม่ได้ คุณพ่อก็รู้ พ่อรู้ว่าแกรักยายปาคนเดียว รักใครไม่ได้อีก แต่ว่าคนนี้ เล่นๆก็ไม่เอาครับ สงสารเขา พ่อจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เด็กผู้หญิงซะด้วย จะเข้าใกล้ข้อหาพรากผู้เยาว์นะครับคุณพ่อ ไปใหญ่แล้วแก ท่านนายพลหัวเราะออกมา ดีใจที่ลูกชายรื่นรมบ้างแล้วในยามนี้ ยามที่ดึกดื่นเกือบจะเครื่องค่อนคืนแล้ว พ่อไม่ได้หมายความเรื่องอย่างว่า แม่ แกนี่มันคิดฟุ้งซ่านไปเอง แล้วเรื่องไหนล่ะครับคุณพ่อ ก็คุณพ่อกล่าวถึงผู้หญิง ผมก็นึกเอาไว้ก่อน เอาไหนลองเล่าต่อสิครับ ผมจะไม่ขัดคออะไรอีกแล้ว จริงๆครับ พ่อชักไม่อยากจะเล่า บิดาทำเสียงรำคาญ แต่ไม่จริงจังนัก แกมันวัยรุ่นใจร้อน แต่ก็เอาเถอะ ในฐานะลูก พ่อยกโทษให้นะ ขอบพระคุณครับ ลูกชายขยับมาใกล้ เกาะเข่าท่านเอาไว้ เขาทำเหมือนเมื่อสมัยเด็ก พงพิสุทธิ์รักบิดามาก เขามักจะประจบบิดาอย่างนี้เสมอ เวลานี้ท่านนายพลก็ยังคิดว่า เขาเป็นเด็กอายุสิบกว่าขวบด้วยซ้ำไป ทั้งที่เขาอายุเกือบสี่สิบอยู่แล้วอย่างนี้ พ่อไปพบสาวน้อยคนหนึ่งที่ยโสธร เขาเป็นลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน ครับผม พ่อเห็นหน้าเขาครั้งแรก พ่อตกใจนะ เขามามอบช่อดอกไม้ให้พ่อ ในตอนที่พ่อไปเยี่ยมโรงเรียนที่เขาเรียนอยู่ ทำไมคุณพ่อต้องตกใจด้วยล่ะครับ เขาไม่สวยหรือไง บุตรชายชักสนใจ สวย เขาสวยมากเลยล่ะลูก สวยจนพ่อตกใจเลย หน้าเขาเหมือนใครคนหนึ่งมาก นอกจากใบหน้าแล้ว น้ำเสียง กิริยาอาการ ทั้งสามสิบสองของเขา เหมือนผู้หญิงคนหนึ่งมาก เหมือนใครเอ่ย คุณแม่ผมเหรอครับ ไม่ หากเหมือนคุณแม่แก พ่อจะตกใจทำไม เขาเหมือนใคร แกอยากรู้ไหมตาพง รู้แล้วแกอย่าตกใจนะ ไม่ครับ ไม่ครับ พงพิสุทธิ์โคลงศีรษะ ขำบิดาที่ไม่ออกปากออกมาสักที ว่าสาวที่ว่านั่นเหมือนใครกันแน่ บอกมาเถอะครับคุณพ่อ ผมจะตกใจตายตอนที่คุณพ่อไม่บอกสักทีนี่แหละครับ ไม่ใช่เพราะอะไรหรอก เด็กคนนั้นชื่อโยธกา โยธกา พงพิสุทธิ์เลิกคิ้ว เขาเคยนอนฝันไปว่ามีคนมากระซิบข้างหูเขาเมื่อตอนที่ปาริกาตายใหม่ๆ ตอนนั้นรู้สึกเหมือนจะทำบุญร้อยวันให้ปาริกาแล้ว โยธกาเหรอครับ เอ๊ะ ชื่อนี้ผมเคยนอนฝัน ฝันว่ามีคนมากระซิบข้างหู อะไรนะ คราวนี้บิดาตกใจซะเอง แกว่าใครมากระซิบข้างหู ไม่ทราบครับ แต่นานมาแล้ว เอาเรื่องคุณพ่อดีกว่า โยธกานั่นเหมือนใคร เหมือนยายปา เหมือนปาริกาไม่ผิดเพี้ยนเลยตาพง คุณพ่อ จริงเหรอครับคุณพ่อ จริงว่ะ จริงมากเลย ตัวพ่อชาเลยนะ เมื่อเห็นหน้าเขา อายุเขาสิบห้าสิบหกนี่แหละ แต่ตัวสูง หุ่นเท่ายายปาเลย ผมยาวเท่ากันด้วย เวลายิ้มยิ่งเหมือน เสียงเขาก็เหมือน พ่อทำใจอยู่ตั้งนาน กว่าจะรับได้ว่านั่นคือโยธกา ไม่ใช่ปาริกาของเรา เป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย ลูกชายถอยไปพิงเก้าอี้นวม แววตาครุ่นคิดหนักหน่วง ปาริกาของเขาตายไปแล้ว นั่นเป็นความจริงแล้ว เด็กคนนั้นทำไมต้องมาเหมือนปาริกาของเขาด้วย หรือว่าปาริกาไปเกิดใหม่ เธอตายไปสิบหกปีแล้ว เด็กคนนั้นก็อายุสิบห้าสิบหก หรือจะเป็นปาริกา พ่อยังงงไม่หายเลยนะ หน้าตาผิวพรรณอย่างนั้นไม่น่าจะไปเกิดที่ท้องไร่ท้องนา พ่ออยากให้เขามาอยู่กรุงเทพ แต่เขาบอกรอให้เรียนจบม หกก่อนเขาจะมา เวลาเขาพูดกับพ่อ พ่อยังเผลอไปว่ายายปามานั่งพูดด้วย ปาริกา หรือว่าเธอจะไปเกิดที่นั่น พงพิสุทธิ์นอนไม่หลับ เขากลับเข้ามานอนในห้องอย่างครุ่นคิด ทำไมเด็กคนนั้นเหมือนปาริกา เขาอยากไปเห็นด้วยตาเขาเอง ทำอย่างไรจะไปได้นะ หรือว่าจะลางานไป เรายังไม่ได้พักร้อนเลยนี่นาปีนี้ ตาย พิมวดีเปิดประตูห้องเข้ามา หล่อนเพิ่งกลับจากข้างนอก พอเข้ามาเห็นสามีนอนเปิดไฟสว่างก็ร้องอุทาน นี่ยังไม่นอนอีกหรอคะพี่พงษ์ พงษ์พิสุทธิ์มองหน้าหล่อน สลับกับมองนาฬิกาข้างผนังห้อง มันบอกเวลาตีสามแล้ว พิมพ์ไปดูหนังมาค่ะ แล้วก็ เอ่อ แวะดูละครที่มนเทียน ก็เลยกลับดึกไปหน่อย พี่พงษ์ล่ะคะ กลับมานานหรือยัง หล่อนไม่กล้ามากอดเขา ตอนนี้รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างเร่งรีบ หล่อนจะต้องไปห้องน้ำก่อนอย่างด่วนจีเลย และเมื่อกลับออกมาอีกที พงพิสุทธิ์ก็หลับไปแล้ว อร่อยไหมลูก คุณหญิงพรรณรัตน์เอ่ยถามลูกชายที่โต๊ะอาหารในเช้าของวันนี้ ทุกคนอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา พิมวดีนั่งหน้างออยู่ข้างสามี หล่อนมักจะเป็นอย่างนี้แหละ ในตอนเช้า หมั่นไส้คุณหญิงมารดาของสามี ที่เอาใจลูกชายทุกอย่าง จนภรรยาอย่างหล่อนไม่ได้ทำอะไรเลย น้ำแกงเค็มไปไหม แม่ก็มือหนักไปหน่อย ครับ อร่อย วันนี้ผมทานได้มากกว่าทุกวันเลยครับ ชายหนุ่มทำท่าอร็ดอร่อยจริงๆอย่างที่ปากว่า ที่บ้านเขาไม่เหมือนทั่วๆไป ในตอนเช้าอย่างนี้ จะรับประทานอาหารให้หนักท้องเข้าไว้ก่อน เพราะตลอดทั้งวันต้องใช้พลังงานในการทำงานนั่นเอง มารดาเขาว่า เราคนไทย ทำไมจะต้องทำอย่างฝรั่งเขาด้วย ตอนเช้าเราจำเป็นต้องพึ่งอาหาร เรื่องอะไรจะต้องมานั่งหิวโหยจนถึงเที่ยงตามคนอื่นที่หลงในค่านิยมบ้าๆบอๆ ในตอนเช้าพิมวดีไม่เคยทานอาหารเช้าแบบนี้มาก่อน หล่อนทานอาหารฝรั่งตามที่เห็นว่าดีงาม เช้ากาแฟขนมปังไข่ดาว ไม่ก็แฮมอะไรพวกนั้น แต่เมื่อมาเป็นสะใภ้บ้านนี้ หล่อนต้องมาทานอาหารหนัก ตามเขา จนวันนี้หล่อนก็ยังไม่พอใจที่จะทานตามพวกเขา หล่อนมีอาหารของหล่อนอย่างที่เคยทาน และหล่อนก็เลิกทำตามคนบ้านนี้ ตั้งแต่ไม่ลงรอยกับใครต่อใครหลายคน โดยเฉพาะมารดาสามีที่นับวันจะมองหน้ากันไม่ได้เลย พิมวดีไม่ชอบสายตาของคุณหญิงพรรณรัตน์ ไม่ยอมสบตาด้วย สายตาของคุณหญิงเหมือนคมมีดโกน ที่ลบด้วยทีไรก็เหมือนหล่อนกำลังโดนเชือดเฉือน จนใจเจ็บแปลบ ปากบางๆของคุณหญิงนั่น ก็ช่างว่านัก แม้จะไม่โดยตรง แต่ออกมาอย่างทางอ้อมนั่น มันก็เจ็บซะยิ่งกว่าทางตรงหลายเท่านัก ไม่อร่อยหรือแม่พิมพ์ แฮมนั่นแม่ก็ทอดเองนะจ๊ะ คุณหญิงปลายตามองอาหารตรงหน้าสะใภ้ เห็นว่ายายน้อยมันทำไม่ถูกใจ อร่อยค่ะ หล่อนตอบเสียงสะบัด แต่วันนี้ไม่ค่อยอยากทานเท่าไหร่ พิมพ์ขอตัวนะคะ คงเป็นเพราะอดนอนละสิ คุณหญิงว่าเมื่อเห็นหล่อนเลื่อนเก้าอี้ เมื่อคืนกลับตีเท่าไหร่ล่ะ แม่ตื่นมาทานน้ำตอนตีสอง ยังไม่เห็นรถเลย เกือบสว่างเลยค่ะ หล่อนตอบไม่ยี่หระอะไรทั้งนั้น แม้แต่กับสามีที่นั่งทานอาหารเงียบๆอยู่ วันนี้หล่อนจะออกนอกบ้านอีก คอยดูสิ วันนี้นัดพาวินเอาไว้แล้ว เอาให้สะใจกันไปเลย ตาพง มันชักจะมากไปหรือเปล่าแกว่า ช่างเขาเถอะครับคุณแม่ เขาอยากทำอะไรก็ช่างเขา ลูกชายตอบง่ายๆ ทั้งที่ในใจไม่พอใจเหมือนกัน ที่พิมพ์วดีเวลานี้ ชักจะมากไปแล้ว ไม่คำนึงถึงชื่อเสียงและเกียรติยศของเขาบ้างเลย หล่อนไปไหนกับใคร เขารู้หลายครั้งแล้ว แต่เก็บเงียบเอาไว้ เพราะเห็นใจว่าหล่อนมาเป็นภรรยาเขา โดยที่เขาไม่รักหล่อนเลย มันก็น่าที่หล่อนจะน้อยใจ เวลาเขาก็ไม่เคยให้หล่อนมากมายนัก อยู่กันไปอย่างแกนๆ เขาเคยคิดว่าเขาผิดที่ทำอย่างนี้ แต่ก็จะโทษเพียงเขาคนเดียวไม่ได้หรอก พิมวดีเองก็ทำเกินไปหลายกรณี หล่อนทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับปาริกา ทั้งการกระทำและคำพูดของหล่อน ทำให้เขาทนไม่ได้ ต้องหมางเมินกับหล่อน และนั่นคือจุดเริ่มที่ไม่มีทางลงเอยใหม่ได้ซะแล้ว นับวันจุดดำจุดเล็กนั่น ก็จะขยายวงกว้างมากขึ้นทุกขณะ แกจะช่างอย่างเดียวได้เมื่อไหร่ตาพง แกมีพ่อแม่มีญาติพี่น้อง มันน่าอับอายขายหน้าวงตระกูลเพียงไหน หากยายพิมพ์ทำอะไรเกินไปอย่างนั้น เขาก็คงคำนึงถึงเรื่องนี้อยู่บ้างหรอกครับคุณแม่ เพราะพ่อแม่เขาก็มี ไม่อย่างนั้น เรื่องราวคงฉาวโฉ่มากกว่านี้ไปแล้ว เสียงเขาเรียบสนิท ไม่มีวี่แววว่าจะรู้สึกอย่างไรในกรณีนี้ แม่ว่าแกน่าจะพูดกับเขาอีกที จะอยู่กันไปอย่างนี้ไม่ไหวนะลูก แกก็แย่ เขาก็แย่ ยายพิมพ์มันไม่ยอมง่ายๆ แม่ก็รู้ว่ามันร้ายขนาดไหน ท่านนายพลพูดแทนลูกชายที่นั่งเงียบไปแล้ว แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะตาพง แกไม่มีทางออกอื่นเลยเหรอเนี่ยฮะ แม่ละเวทนาแกเหลือเกินรู้ไหม คุณพ่อครับ พงพิสุทธิ์ไม่สนใจเสียงมารดาเท่าไหร่ เมื่อเขานึกอะไรขึ้นมาได้ เขามองหน้าบิดาอย่างสนใจในสิ่งที่จะพูด ผมอยากไปยโสธร ไปลงเลือกตั้งสมัยหน้าเหรอตาพง มารดาร้องเสียงหลง นี่พ่อ นึกยังไงถึงได้กล่อมลูกให้ไปลงเลือกตั้ง ตาย งานของลูกกำลังจะเดินนะคะ นี่จะให้ลูกลาออกไปลงเลือกตั้งหรือไง อืม ท่านนายพลพยักหน้ายิ้มยิ้ม ไม่คัดค้านเรื่องที่ภรรยาว่า แต่เข้าใจว่าที่ลูกชายจะไปยโสธรเพราะอะไร ก็ไม่เห็นน่าเกลียดเลยนี่แม่ ลูกไปลงสมัครสส รับรองว่าไปได้ไกลเลยนะ คนหนุ่มอย่างนี้น่ะ ทางพรรคเราต้องการนัก รู้หรือไง ลูก ตกลงว่าจะไปสมัยหน้าพร้อมพ่อ เออ ลูกชายทำตาปริบๆ แม่อย่าห่วงนักเลยนะ หากว่าพ่อจะพาลูกลงสนาม ลูกเราหน่วยก้านดีออก อีกอย่างหนึ่งนะ พ่อว่าสภาพของลูกเราเวลานี้ จิตใจย่ำแย่ พ่อพาเขาไปพ้นๆจากเรื่องไม่สบายใจซะบ้าง เขาก็คงจะดีขึ้น เรามีลูกคนเดียวนะแม่ หากว่าลูกเรายังอยู่อย่างนี้ จะให้เราสบายใจได้ยังไง คุณหญิงนิ่งเงียบ มันเป็นความจริงอย่างที่สามีพูดออกมา ท่านมีลูกเพียงคนเดียว แม่ตามใจพ่อนะ ดี ท่านนายพลยิ้มออก การดึงลูกเข้าร่วมด้วย ไม่มีปัญหาใหญ่อะไรที่ไหนอีกแล้ว นอกจากที่พิมพ์วดีอีกที่เดียวเท่านั้น ว่าไงลูก ตกลงลองลองไปดูก่อนนะ เดือนหน้าพ่อจะไปอีก ประชุมพรรคส่วนกลางที่นั่น ไปกับพ่อเลย ไม่มีปัญหาอะไร เรื่องยายพิมพ์ก็บอกกล่าวเล่าสิบเขาซะก่อน พ่อหวังว่าคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะ แกแก้ไขเรื่องเมียแกให้ได้แน่ พ่อมั่นใจ นั่นแกจะไปไหนนะภาวิน วันนี้วันหยุดไม่ใช่เหรอ อยู่บ้านสักวันไม่ได้หรือไง นางเภาเงยหน้าขึ้นจากการนับเหรียญต่างๆ ในกระป๋องสตางค์ เห็นลูกชายแต่งตัวเลิศหรูก็ขมวดคิ้วใส่ ผมมีนัดอะแม่ ภาวินว่า เขาก้มลงควานหาถุงเท้ามาสวม กระโดดลงจากบันไดด้วยท่าทางสดชื่น คนอย่างเองน่ะไม่ตายดีแน่ แม่ทำนายเอาไว้เลย โธ่เวรกรรมเหลือเกินมีลูกอย่างนี้ เมื่อไหร่จะมานะอิตาบ้า พิมวดีเดินไปเดินมาอยู่หน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ที่นัดกันไว้กับภาวิน เลยเวลานัดมาตั้งครึ่งชั่วโมงแล้ว ยังไม่เห็นแม้แต่เงาของเขาเลย เดี๋ยวก็ไม่ให้ซะเลย หล่อนเอาเงินมาให้เขา ภาวินขอเอาไว้ ว่าจะเอาไปเปลี่ยนสีรถใหม่ จากสีแดงเป็นสีดำ อย่างที่เขากำลังนิยมกัน อ้าวยายพิมพ์ มาทำไมที่นี่ บังเอิญเหลือเกินที่ควรวันดีมาที่ห้างแห่งนี้ เธอเดินอยู่ในห้าง มองมานอกกระจก เห็นลูกสาวเดินหน้านิ้วคิ้วขมวดอยู่ก็สงสัย จึงขอตัวจากเพื่อน เดินจะออกไปหาลูก พอดีภาวินก้าวเร็วๆแซงเธอไปอย่างรีบร้อน เพราะเข้ามาผิดเวลาไปมาก จอดรถด้านหลังห้างแล้วก็จำเอามาทันที พิมพ์จ๋า มาแล้วครับพิมพ์ อย่าโกรธนะ คนดี คนดี ภาวินถลาไปหา กอดร่างหล่อนเอาไว้ ก้มลงจูบที่หน้าผากอย่างรวดเร็ว เขาทำเพราะไม่ต้องการให้พิมวดีตะโกนใส่หน้าเขานั่นเอง ในยามที่พิมวดีโกรธจะไม่เหมือนใครเขาหรอก ภาพลูกสาวตรงหน้ากับผู้ชายคนที่เธอเคยรู้ว่าเป็นเพื่อนร่วมสถาบันของลูก ทำให้คุณวันดีขาอ่อนก้าวต่อไปไม่ไหว และเมื่อลูกสาวเดินควงแขนภาวิน ผลักประตูกระจกเข้ามา เธอก็ไม่ทันขยับไปทางไหน อุ๊ย คุณแม่ พิมวดีรีบละมือจากแขนภาวิน จะอย่างไรหล่อนก็ยังเกรงใจมารดา มากับใครเหรอคะคุณแม่ นี่ภาวินค่ะ คุณแม่คงจำได้ คุณวันดีพยักหน้าช้าๆ เมื่อภาวินไหว้ เธอไม่กล่าวอะไรสักคำ หากแต่รีบหมุนกายไปจากตรงนั้นทันที แย่เลยวิน นี่แม่จะคิดยังไง แม่เห็นเราสองคนแน่ๆเลยวิน วินไม่น่าทำรุ่มร่ามนี่นา แม่ต้องเอาเรื่องนี้ไปคิดมากแน่ๆ อาจจะบอกคุณพ่อ พิมวดีใจไม่ดี เมื่อเห็นมารดาเป็นดังนั้น แล้วจะให้วินทำยังไง ภาวินทำเสียงไม่พอใจเหมือนกัน วินรักพิมพ์นะ ที่ทำไปก็เพราะรัก ไม่เคยคิดอะไรไม่มากไปกว่านั้นเลย ในฐานะของวินนี่ จะไม่มีโอกาสทำอะไรกับเมียตัวเองเลยหรือยังไง พิมพ์ บอกมาสิ ว้าย เบาๆ วินเนี่ยแหละ อายเขาบ้าง มีอะไรก็ไปพูดในที่ที่ไม่มีใครก่อนสิ ก็แค่นี้แหละ ให้วินได้แค่นี้แหละ ที่มืดมืดซ่อนเร้น ทั้งที่วินรักพิมพ์มากกว่าไอ้พงนั่นอีก แต่วินทำอะไรไม่ได้เลย แค่กอด หอม เพราะดีใจ เพราะต้องการจะขอโทษเท่านั้น พิมพ์ยังว่าขนาดนี้ พิมวดีเงียบไป ในใจเริ่มไม่ดีนักหรอก นับวันภาวินจะยิ่งแสดงอาการคล้ายกำเริบเสิบสาน เขาทำท่าเหมือนว่าจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหล่อนมากกว่าพงพิสุทธิ์ที่มีทะเบียนสมรสซะอีก ตกลงว่าจะไม่พูดอะไรเลยใช่ไหม มานั่งกันในรถแล้ว ภาวินก็เป็นฝ่ายกล่าวออกมาก่อน อย่างหงุดหงิดไม่พอใจ งั้นก็ต่างคนต่างแยก ภาวิน พิมวดีกระชากเสียงออกมาอย่างโกรธจัดเหมือนกัน หล่อนไม่ยอมอะไรง่ายๆนักหรอก ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร นี่เป็นอะไรนักหนา อยากจะแยกก็เอาเลย แยกก็แยก ขาดวินไปคน ใช่ว่าฉันจะตายไปตรงหน้าหรอกนะ อย่าฝันเลย ก็เอาแต่เงียบ เห็นหล่อนโกรธขึ้นมาบ้าง ภาวินก็รีบล็อกรถแน่นหนา ก็เห็นเงียบๆอ่ะ ใครจะไปรู้ล่ะ ไป เราไปนอนคุยกันที่บ้านก่อนนะ แล้วค่อยว่ากันว่าจะเอายังไง นะ คนดี วินจะทำให้หายโกรธเลยนะ จะยอมทุกอย่างเลยคนดี คนดี เนี่ย เพราะวินรักนะ วินถึงได้ยอมได้หมดอ่ะ ให้วินกราบตรงไหนก็ยอม พิมวดียิ้มออก แต่ยังเชิดหน้าอยู่ คนอย่างหล่อน ใครจะหาญกล้ามาโกรธได้เล่า ในเมื่อนึกเลยไปถึงคนที่บ้าน พิมวดีก็กัดปากอย่างแรง เขาไม่เคยโกรธหล่อนก็จริง แต่เขาไม่สนใจหล่อนเลย